สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนล นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเขามาทำอะไรกันนะคะ ดูไปพร้อมๆกันกับรุ่งทิพย์นะคะ ทุกคนนะ เออ เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ารุ่งทิพย์มาหยังนะคะ มาทำอะไรที่นี่นะคะ รุ่งทิพย์มาทำอะไรที่นี่ เออ ก็เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะกำลังมาแล้วค่ะนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ดูไปพร้อมๆกันค่ะนะคะ นะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เด้อจ้าเด้อ สืบเนื่องมาจากนะคะ สืบเนื่องมาจากคุณป้ารักของเราหรือว่าคุณพี่เขียวของเรานะคะ มากราบไหว้ขอพรปู่ตานะคะ เนาะ มาขอพรย่าปู่อ่านะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้สมดังหวังนะคะ เพิ่นได้สมดังหวัง แล้วเพิ่นก็เลยมานะจ๊ะ นะจ๊ะ เด้อ เพิ่นได้สมดังหวังเพิ่นก็มานะจ๊ะ นะจ๊ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ เนาะ อ๋อ นะคะ นี่เด้อพี่น้องจ๊ะ นี่คือศาลนะคะ ศาลพ่อปู่หลวงอุดมแม่ย่าผมหอมนะคะ เด้อ สืบเนื่องมาจากเพิ่นได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ อันพ่อปู่อุดม พ่อปู่อุดมกับแม่ย่าผมหอมของเฮานี่ เพิ่นสิ เพิ่นสิ เพิ่นสิศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ขอสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอย่าจับแขนข่อย เดี๋ยวอันนี้สิ อันนี้นะคะ เออ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ลมก็ว้อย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 นะคะเนาะ เออ นะคะ จ้ะ ลมก็ว้อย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 นะคะ เด้อ ก็เพิ่นได้สมความปรารถนาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาไหว้ขอพรนะคะ เออ ได้ดังหวังก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ เด้อ มากราบไหว้ขอพรนะคะ เด้อ
อันนี้จ่อยลงมา บ่บ่บ่มาแหลม
กะ นะคะ เด้อ กำลัง เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เนาะ แต่เป็นแต่เป็นความเชื่อของ ของ บ้านของของเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่า พ่อปู่อุดมกับแม่ย่าผมหอม เพิ่นสิให้ความ รักความเมตตาชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิแบบว่า ให้ ความรักความเมตตาลูกหลานเสมอนะคะเนาะ ลูกหลานมากราบไหว้ขอพรบ่ได้ก็ ไม่เคยที่จะ ผิดหวังนะคะ มีแต่ความสมหวัง มีแต่ความสมหวัง มีแต่ความโชคดีนะคะ ลูกหลานก็เลย
บ่พื้นเดียวก็ได้
มา
การมาปูให้คนนั่งเนาะค่ะเนาะมันสูง
กราบไหว้ขอพรเพิ่น ตลอดนะคะเนาะ เออ นะคะ
ให้เขา
นะคะ เนาะ
เอาเขาน้ำเด้อเขาน้ำเด้อ เขาน้ำเด้อ เขาน้ำเด้อถ้วยนึงเด้อ
เตรียม เตรียมของมากะ ยังบ่ทันพร้อมนะคะ เออ ขนาดว่าเตรียมแต่เช้าแล้วได้พี่น้องเนาะ เออ ขนาดว่าเตรียมแต่เช้าแล้วก็ ยังบ่ทัน ยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ทันแล้วบ่ทันทั่วนะคะเออ
ได้หอดเพลง
กะ
ก่อนเพลงก่อนเพลง
เอามาฝากมาต้อนนะคะบรรยากาศนี้นะคะ
ขอน้ำเพิ่นนี่น้ำกระไดตัวพ่อปู่เอ้ยกินน้ำกันขออนุญาตบาดคำเด้อที่แบ่งบาทบัดให้กูกันเพิ่นว่า
เด้อจ้ะเด้อ
เอาอยู่น้ำแดงขวดหน่อยเข้ามาเปิด
นะคะ
ไปไป ดอกไม้ เอาไปแล้วนะ
หวานดิหวานดิหวานก็ก่อย
นั่นละอ่ากับเป็นหวานได้ใช้ถูกถูก
คือบอกเขาว่าทำห้องเอา
มาด้วยค่ะครูมาครู
ก็คือเรื่องก็คือก็เหลือยางรู้ ขาของของว่าดึงคือคือถึงก็
เห็นเขาเจียวหอยไหม
โอ้
อาหมาอาผู้มาอาว่าอันนี้มา
ดอกลง
ถ้ามี หมาผู้มา
ก่อนขาแบงอยู่ยังว่า
พาเขาน้ำพาอันนี้น้ำจะเอาไป
เขากับท่านแล้วนั่นล่ะ
ว่าหอเพิ่นละหอละบ่เชื่อ
เตรียมไว้ซื่อๆนี่
มันที่งามค่ะควรลวนอยู่
แบบนี้วางลงทีละ
ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็ได้
หาหมูบ่เบ็ด หาของของกู
มัน แต่ว่า
เพิ่นว่าแต่เพิ่นเบ็ดได้ข่อยว่าบ่เชื่อว่าเบ็ด
อืมเพราะว่าบ่เบ็ดบ่เบ็ดกูบ่เชื่อ
ข่อยว่าบ่เชื่อคันเบ็ดมันไปล่ะ
บ่เชื่อครับครับ
อาบน้ำให้หยังก็กั้นให้มันน้ำอุ่นๆคือมื้อนี้ก็พ่อเฮ็ดได้แน่อยู่สิมี
อืม อืม
ไปได้แน่อยู่
ไงมาไปหมูไปมาตาโค้ง
สูง
อืม
มาคู่กันได้ไหมล่ะเรียกจบบ่
เนี่ยมันทำแม่มัน
ล้วนเรียนจบบ่รู้
นั่นล่ะ
มันได้ซื้อของ
เออเดี๋ยวแม่พอ
อืมอืมอืมจะถามว่าไก่จะถาม